หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นพิเศษ จะไม่มีคนซุ่มยิงใช่ไหม บ้าเอ้ย มีคนซุ่มยิงจริงๆด้วย ไม่เป็นไร ยังไม่พอ W T F บ้าเอ้ย ไอรอนแมน ฉันมีนี่ โอเค โอเค อ่า เขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่ไหน เขากำลังซุ่มอยู่ที่นี่ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ศพของฉันไม่ได้อยู่ทางขวา มันเคลื่อนที่ตลอดเวลา ฉันรู้มาตลอดว่าเป็นศพ จะยิงใคร ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังจะโยนเขา ฉันมีทักษะพิเศษ ฮาริฮิกากุ ดันหน่อยสิ จบแล้ว ยังไม่จบเหรอ โอ้ เกิดอะไรขึ้น เขาเผาตัวเองตายเหรอ เขากำลังทำอะไร เขาขี่ เขาทำไมกลายเป็นแม่น้ำไปแล้ว เอ๊ะ มีเสียงฝีเท้า มีบอดอยู่ข้างหลังอีก มีคน มีคน มีคนเหรอ ใช่ กี่คน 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 สองคน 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 อยู่ที่ไหน อยู่ข้างๆคุณ อืม บ้า เอ้ย หมื่นแสนกว่าคนที่เป็นถุงรั่ว กล่องของทหารราบก็เก็บเกลี้ยง แค่ไม่ส่งรังนกใช่ไหม ฮ่าฮ่า